สวัสดีครับ วันนี้มีอาการยังไงมาครับ ไหนหมอขอดูหน่อยสิครับ อ๋อเป็นมานานยังครับ อืม แบบนี้เดี๋ยวหมอจะขอตัดชิ้นเนื้อนะครับ เพื่อที่จะไปทำการตรวจด้วยวิธีทางพยาธิวิทยานะครับ ซึ่งมันจะมีความแม่นยำสูงมาก แล้วก็ถ้าเกิดมีผลยังไงเนี่ย มีอาการของมะเร็งผิวหนัง หมอก็จะขอเอาชิ้นเนื้อเนี่ยส่งตรวจด้วยการเอ็กซเรย์ทางคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะได้ดูด้วยว่าเป็นมะเร็งผิวหนังจริงหรือเปล่า โอเคครับ